มาถึงช่วงข้อคิดสะกิดใจส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ใครที่กำลังเริ่มต้นอะไรในวันนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแม้ว่าจะใกล้ปีใหม่แล้วก็ตาม จะปีใหม่หรือปีเก่านะครับ เราก็ทำงานเหมือนเดิม แต่ก็ใจเบาขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามีวันหยุดบ้าง ได้กลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ได้ไปเบิ้งให้เบิ้งหน้า ได้มาหาพี่น้องนะครับชื่นชมยินดีนะครับ การเดินทางก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ข้อคิดสะกิดใจวันนี้ นำเสนอนะครับ ของขวัญและก็บทเรียน จดจำในสิ่งที่ดีๆในชีวิต ของขวัญและบทเรียนนะครับ วันนี้ก็คือเราจดจำสิ่งดีๆในชีวิต ที่โลกให้เราเป็นของขวัญ บททบทวนที่แย่ๆที่โลกให้เราเรียนรู้และก็ต่อสู้กับมัน มันก็มีสิ่งดีบ้างสิ่งแย่บ้าง อันนี้ก็ให้ทบทวน แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ยอมรับกันไป เพราะเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ มีทั้งของขวัญและก็มีทั้งบทเรียน จะตอกย้ำซ้ำเติมจมปลักอยู่กับทุกข์ หรือจะเรียนรู้แล้วก็ปล่อยมันผ่านไป ยากมากครับ <laughs> ผมนี่ก็พยายามอยู่นะครับ เรื่องของการปล่อยวาง เรื่องของการรู้เท่าทันอารมณ์ อารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด ผู้นั้นมาบอกให้ ผู้นี้มาบอกให้นะครับ เฮ็ดจังใดจึงสิปล่อยวางลงไปได้ อยากได้เขาของเงินทอง อยากได้นะครับ ยศถาบรรดาศักดิ์ อยากได้สุขภาพที่ดีนะ แต่สิ่งเหล่านี้แหละครับ มันเป็นความทุกข์นะครับ ในเมื่อเราไม่ได้ดังใจ มีสิ่งเดียวแหละครับ เราเรียนรู้เสีย ในเมื่อไม่ได้ดังใจสาเหตุที่ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เราเรียนรู้มันเสีย แล้วก็ปล่อยวางมันผ่านไป จงเริ่มต้นด้วยความหวังของวันใหม่ หรือหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของวันเก่าๆ เพราะจะสุขหรือทุกข์ ทุกอย่างก็ล้วนอยู่ที่ใจเราเอง นะครับ มันก็อยู่ที่ใจนี่แหละนะครับ จะเริ่มต้นด้วยความหวังใหม่ หรือเราจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเก่าๆแล้วครับ ตลอดทั้งวัน ผมก็ไปรับสิ่งใหม่ดีกว่ามั้งครับ ถ้าเรามาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเก่าๆ มันก็ผ่านมาแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้ว เมื่อวานนี้นะครับ เราตามแก้ไขมันไม่ได้แล้วนะ ก็สิ่งดีก็ทำไป สิ่งแก้ไขคือก็บกพร่องนะครับ จำคำนี้ไว้ แล้วงานเราก็จะเจริญเป็นลำดับขึ้นไปนะขอรับ หลากหลายเรื่องราวนะครับที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคนเรา แต่ถ้าเราคิดเป็น ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปได้ ผมไปเจอข้อความหนึ่งครับ อ่านแล้วก็ชอบใจมาก หญ้าถ้าอยู่ในกระถางต้นไม้คือส่วนเกินใช่ไหมครับ แต่ถ้าหญ้านั้นไปอยู่ในทุ่งกว้าง มันก็แสนจะสวยงาม เหรียญบาทอยู่ในร้านอาหารใหญ่ ก็เป็นแค่เศษสตังค์ แต่ถ้าเหรียญบาท ไปอยู่หน้าห้องน้ำต้องใช้เหรียญหยอด แม้กระทั่งเศรษฐีก็ยังต้องการเหรียญจริงไหมครับถ้าบ่หยอดเหรียญถ้าบ่จ่ายบาท2บาทบ่ได้เข้าห้องน้ำเพิ่นแล้วครับ นี่แหละครับเขาบอกว่าทุกคนมีค่า มีค่าถ้าอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลา และก็เหมาะควรด้วยนะครับนั่นคือค่าที่ได้มา แสดงว่าเราก็ต้องมีคุณค่าแต่ คนอื่นจะเห็นค่าจะเพิ่มค่าให้เราต่อเมื่อเราอยู่ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะครับ มาเจออีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะหยิบมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือขอนไม้กับทองคำ ขอนไม้แทบไม่มีค่าอะไรเลย เห็นไหมล่ะครับถ้าเราอยู่ที่ตรงไหนที่ ถูกเวลานะครับมันก็มีค่าขอนไม้นี่แทบไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าเราไปเปรียบกับทองคำ แต่ในยามคุณตะเกียกตะกายเพราะจะจมน้ำคุณต้องการขอนไม้หรือว่าทองคำ <laughs> บางคนมาเอาทั้งสองอย่าง บางคนแทบจะไม่ได้อยู่ในความทรงจำ ไม่ได้อยู่ในความคิดแต่ในบางเวลา คุณกลับต้องการและก็นึกถึงเขาเป็นคนแรก ทุกคนมีความหมายอย่าตัดสัมพันธ์ เพียงเพราะเขาไม่อยู่ในความทรงจำในแต่ละวันของเรา เป็นเพื่อนเซียวเฮยเกยฮักนะครับครูบาอาจารย์ ถ้าเราต้องการใช้ ถ้าเราต้องการเรื่องราวแบบนั้น เราต้องคิดถึงเพื่อนคนนั้นโอ้ยมันใจเด็ดขนาดมันนักเลงขนาดโอ้เพื่อนเป็นสร้างตัวหมอนั่นไปถามเพื่อนตี้นี่เพื่อนสร้างสอมรถดีขนาดคิดราคาก็ถูกมาตรฐานไปหาผู้นั้นเห็นไหมล่ะครับ เราคิดถึงเขาทันที แล้วอย่าตัดสัมพันธ์เพียงเพราะเขาไม่อยู่ในความทรงจำของเราในแต่ละวันนะขอรับ